มองหาสินค้าไอทีที่มีคุณภาพ ที่ได้ของชัวร์ป้าบและมีสินค้ามากมาย ต้องเว็บนี้เลย www.gadgetthailand.com คิดจะซื้อสินค้าไอทีคิดถึงเรา อย่าลืมมองหา power bank มาเตรียมก่อนเข้าเกมไว้ด้วยล่ะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนกลับมาโหอีกแล้ว MGbig คนเดิม และวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Yokai Saga นั่นเองโอเคเนาะก็วันนี้เราจะพาไปทำกิจกรรมกันเป็นกิจกรรมของพวกแพ็คอุปกรณ์เนาะเดี๋ยวเราไปดูหน้าตากิจกรรมมันก่อนชึบชึบนี่ไงกิจกรรมของมัน กิจกรรมอุปกรณ์เซตระดับโบราณก็กิจกรรมก็ไม่ยากเลยเว้ยกิจกรรมทำง่ายๆเลยแค่คุณได้รับดาบสั้นในการฟื้นฟู คุณก็รับไปเลยผลึกดาว 300 ชิ้น หรือถ้าคุณได้รับเสื้อเกราะแห่งการฟื้นฟูก็รับไปเลยผลึกดาวอีก 300 ชิ้น ถ้าได้รับทั้ง 2 อย่างเลยก็รวมกันทั้งหมด 600 ชิ้นนั่นเอง ซึ่งการที่จะได้รับไออุปกรณ์ชิ้นนี้มันก็มีอยู่ 2 แบบเนาะก็แบบแรกสุ่มได้จากไอพวก ดันระดับอเวจีนั่นเอง ผ่านด่านระดับอเวจีก็ลุ้นรับเซตอุปกรณ์ตัวนี้ไป แต่ถ้าคนที่ยังไต่ไม่ถึงล่ะ คนที่ยังไต่ไม่ถึงพวกดันระดับอเวจีก็ไม่ยากครับผม ก็เอามาเปิดอุปกรณ์เอา โดยที่เปิดอุปกรณ์ตอนนี้มันก็จะมีกิจกรรมอยู่ว่า อัตราการได้รับอุปกรณ์ระดับอัศวินกับระดับโบราณนั้นจะเพิ่มขึ้นในระยะเวลากิจกรรม โดยที่สถานที่ก็คือร้านค้า สุ่มระดับสูงแล้วก็สุ่มอุปกรณ์ระดับ3-6ดาว 1 ครั้ง 20 ผลึกดาวนั่นเอง มันอยู่นี่มันอยู่นี่ นี่ไง ตัวนี้เลย โดยจากที่มันบอกมาเมื่อกี้ว่ากิจกรรมนี้มันจะทำให้กล่องสุ่มอุปกรณ์3-6ดาวเนี่ยมันสุ่มติดอาวุธระดับอัศวินไปจนถึงโบราณได้มากขึ้น ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมากขึ้นระดับไหน เอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบกัน ทดสอบสัก1,000 ผลึกดาวแล้วกันเนาะ 1,000 ผลึกดาวก็ 50 ชิ้นเนาะ50 ชิ้น เราจะมาดูกันว่าไอ้50 ชิ้นเนี่ยมันจะได้อุปกรณ์ระดับโบราณสักกี่ชิ้น พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลย ไปเริ่มที่ชิ้นแรกกันชึบ ใช่แล้ว 20 ผลึกดาวชิ้นที่หนึ่ง กระดึงกระดึงกระดึง เดี๋ยวผมก็จะขอเปิดกล่องไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าผมเคลียร์พื้นที่ไปแล้ว 50 ช่อง ถ้า 50 ช่องเต็มเมื่อไหร่ มันก็จะเปิดไม่ได้นั่นเอง โอ้ชิ้นแรกได้ระดับหายากมาปะชิ้นที่ 2 จัดไป ใช่แล้วชิ้นที่ 2 ปิ้งชิ้นที่2โอ้ยม่วงๆมาเว้ยชิ้นที่ 2 โอเค ก็เป็นระดับอัศวินนั่นเอง ยังไม่ใช่ระดับโบราณยังไม่เอาชิ้นที่ 3 จัดไป ไม่ขอนับดีกว่าเดี๋ยวหลง โอเค ได้ระดับหายาก 3 ดาว ชิ้นต่อไป ชึบ อึบอุ้ยมาแล้วอุ้ย เกาะเกร็ดไวเวิร์น ระดับโบราณมาแล้ว1ชิ้นออกง่ายจริงออกง่ายจริงไป ชิ้นต่อไป ชึบ โอ้ย ดาบหายากชิ้นต่อไปตึ๊บ ปิ้ง สร้อยคอสายฟ้าหายากชิ้นต่อไปชึบ ออกมาทองทองทองโอ้โหแม่งมึงทองมาก ชิ้นต่อไป ปิ้ง ทองมาชิ้นเดียวเองเหรอ เสื้อระดับหายากชิ้นต่อไป เอ้ย ธนูล่าสัตว์นี่คือธนูใช่ไหมเนี่ย นึกว่าเป็นกรงเล็บซะอีกไปชิ้นต่อไปชึบ โอ้โหแม่งเขียวมาไม่นึกว่าแพ็คนี้เขียวจะมาเนี่ยไปชิ้นต่อไปเลยชิ้นต่อไปเลย ปิ้งโอ้ ยันเทลุเทลุ ระดับหายาก ชิ้นต่อไป ชึบ โอ้โหเสื้อหนังล่าสัตว์ระดับสูงชิ้นต่อไป สร้อยสายฟ้าหายากชิ้นต่อไป เอ้ยทองมาแล้วเว้ยหน้าไม้น้ำแข็ง เอาจริงๆนะผมไม่นึกว่าไอเนี่ยเป็นหน้าไม้นะผมนึกว่าเป็นกรงเล็บหรืออะไรสักอย่างอ่ะโอ้โห ก็เอาเป็นว่าอ่านตามชื่อมันแล้วกันเนาะหน้าไม้น้ำแข็งระดับโบราณ ดูยังไงก็เป็นกรงเล็บ ไปชิ้นต่อไป ปึ้ง โอ้โหแหวนทองแดงระดับสูงชิ้นต่อไป สร้อยสายฟ้าหายากชิ้นต่อไป สร้อยเขี้ยวปีศาจระดับสูงชิ้นต่อไป50 ชิ้นยังวะเนี่ย แหวนทองแดงระดับสูงชิ้นต่อไปชึบ โอ้ย เกาะเหล็กต่อสู้ระดับอัศวินสี่ดาวชิ้นต่อไป ทอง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 ไม่มา สร้อยเขี้ยวปีศาจระดับสูงชิ้นต่อไปชึบ เราได้ทองมา2แล้วเนาะได้ม่วงมาประมาณ2ชิ้นทอง2ชิ้นเนาะ แหวนทองอะไรวะเนี่ย แหวนทองแม่ค้ากอบบินระดับหายากชิ้นต่อไป ตัวหนังสือมันเล็กต้องเข้าไปอ่านใกล้ๆหน่อยเมื่อกี้ สร้อยสายฟ้าระดับหายากไม่เอาชิ้นต่อไป โอ้โห ขาเทียมของกัปจันเอ้ยขาเทียมของกัปตันโจรสลัดมันอ่านยากไว้ไหนเนี่ยระดับหายากโอเคชิ้นต่อไปชึบ ปิ๊งโอเคเสื้อเกราะเหล็กต่อสู้ระดับอัศวินสี่ดาวชิ้นต่อไปชึบ สร้อยสายฟ้าระดับหายากชิ้นต่อไป สร้อยสายฟ้าระดับหายากอีกแล้วชิ้นต่อไป สร้อยสายฟ้ามึงจะมาอะไรนักหนากับสายฟ้าเนี่ยมึงเห็นกูเป็นเทพทอเหรอโอ้โหไปชิ้นต่อไป โอเค ก็จะเป็นแหวนอะไรเนี่ยขออ่านแป๊บหนึ่ง แหวนกระดูกของหมอผีระดับโบราณโอเคได้ทองมา3ชิ้นแล้วชิ้นต่อไป โอ้ได้ติดกันเลยเว้ยสร้อยกระดูกของหมอผี ระดับโบราณชิ้นต่อไปชึบ สร้อยเขี้ยวปีศาจระดับสูงชิ้นต่อไป ก็ขาเทียมกับตันโจรสลัดนั่นแหละโอเคชิ้นต่อไปชึบ สร้อยสายฟ้าของเทพทอใช่ไหมเนี่ย แหวนของแม่ค้าก๊อบบินจึ๊บไป แหวนของแม่ค้าก๊อบบินอีกแล้วชิ้นต่อไป แหวนทองแดง อ่ะชิ้นต่อไปชึบ ธนูล่าสัตว์ชิ้นต่อไปไม่ใช่เมาคีนะอันนี้ธนู ชึบ แหวนของแม่ค้าก๊อบบินชิ้นต่อไป ชึบ แหวนของแม่ค้าก๊อบบินอีกแล้วมึงมาอีกชิ้นกูเป็นก๊อบบินแน่นอน นั่นไงแต่เป็นแหวนของแม่ค้าก๊อบบินระดับ5ดาวเว้ย เห็นกูเป็นก๊อบบินจริงๆใช่ไหมเนี่ย โอเคเสื้ออันนี้อะไรเนี่ย เกาะเหล็กกล้าสีเลือด3ดาวชิ้นต่อไปชึบ อาวุธมามั่งอาวุธดาบอะไรก็ได้สร้อยสายฟ้า ก็จะเป็นก๊อบบินสายฟ้าโอ้โหก๊อบบินเทพเจ้าทออันนี้อะไรเนี่ยแหวนเงาแหวนเงาระดับอัศวินชิ้นต่อไป แหวนแม่ค้าก๊อบบินอีกแล้วชิ้นต่อไป ขาเทียมของกัปจันเอ้ยขาเทียมของกัปตันโอ้โหพอเป็นหวัดแล้วพูดไม่ค่อยชัดเลยเว้ย ธนูล่าสัตว์ ข้าแชร์คานข้าแชร์คาน เกาะสำหรับงานเลี้ยงก็คือใส่เกาะตัวนี้เป็นงานเลี้ยงเหรอโอ้ ไปชิ้นต่อไป แหวนเวทมนต์ระดับอัศวินชิ้นต่อไปชึบ จะเต็มอย่างวะเนี่ย แหวนของแม่ค้ากอบบินชิ้นต่อไป แหวนมาติคอชิ้นต่อไปชึบ แหวนของแม่ค้ากอบบินอีกแล้วชิ้นต่อไป เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว เพิ่มจำนวนช่องเก็บ โอเคเต็มแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าได้อะไรมามั่งชึบ ภารกิจยังไปดูของก่อนเนาะเปิดมา50ชิ้นแล้ว ก็ได้เกาะเหล็กเนาะเกาะเหล็กมาได้เอาเป็นว่านี้กันได้ม่วงมา1 2 3 4 5 6ได้ม่วงมา6ชิ้นเนาะแล้วก็ได้ทองมา1 2 3 4 5ได้ระดับโบราณมา5ชิ้นได้ระดับอัศวินมา6ชิ้นโอเคเนาะนอกนั้นก็จะเป็นระดับหายากกับระดับสูงไป 1,000 ผลึกดาวเหรอก็ถือว่าคุ้มอยู่เนาะได้มาโบราณมาถึง5ชิ้นด้วยกันแต่ไม่ได้ดาบเลยเว้ย ความจริงอยากได้อาวุธมากกว่าเนาะโอเค ก็เป็นการประกอบการตัดสินใจสำหรับใครที่อยากเปิดแพ็คกล่องสุ่มอุปกรณ์เนาะแต่ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่าผมก็เปิดให้ดูแล้วที่เหลือก็อยู่ที่ดวงพวกคุณแล้วแหละว่าจะเปิดได้กันขนาดไหนโอเคเนาะ และสำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรในคลิปต่อไปนั้นก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยถ้าผมมีเวลาว่างผมทำให้แน่นอน 100% และสำหรับใครที่ยังไม่กด subscribe ก็กดกันด้วยล่ะจะได้มีคลิปอะไรพวกนี้ดูกันต่อไปและสำหรับวันนี้ก็ได้เวลาแล้วแหละจนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีบ๊ายบาย จะว่าไปแม่งไม่ได้ดาบสั้นในการฟื้นฟูกับเสื้อเกราะแห่งการฟื้นฟูนี่หว่าอดของเลย <laughs>